ปุยฝ้ายจุดธูปขอเลขเด็ดท้าวเวสสุวรรณงวด 16 มิถุนายน 67 บอกแบบไม่กัก2ตัวเน้นๆ นักร้องสาวเสียงหวานปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ วิภัทรเดชตระกูล เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มีความศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณเธอจะไปกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณทุกครั้งที่มีโอกาสล่าสุดปุยฝ้ายได้เผยคลิปขณะเดินทางไปสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณณวัดราชสัทธาธรรม วัดบางชัน พร้อมเขียนแคปชั่น เคารพรักและศรัทธาท้าวเวสสุวรรณ ปุยฝ้ายขอเลขเด็ดจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ ในคลิปปุยฝ้ายได้เล่าถึงประสบการณ์การจุดธูปขอเลขเด็ด จากองค์ท้าวเวสสุวรรณ โดยเธอเผยว่า สบายใจแล้วทุกคนเหลืออย่างเดียวที่ยังไม่สบายใจเท่าไหร่ คือธูปที่ปักไว้ขอเลขยังไม่จบไม่เคยเลยจุดธูปขอเลขจากปู่เวสแล้ว จะได้เลขครบ3ตัวแปลกไหมแปลกแต่จริงนะทุกคนทุกธูปทีไรไม่เคยได้ครบได้แค่2ตัวข้างบน แฟนคลับแห่ถามเลขเด็ดปุยฝ้ายตอบแบบไม่กัก หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไปแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ถามว่า สาธุได้เลขธูปอะไรคะฝ้าย ซึ่งสาวฝ้ายรีบตอบกลับแบบไม่กักในทันที 66 ค่ะ มุมมองของชาวเน็ต หลายคนเชื่อว่าเลข 66 อาจจะเป็นเลขเด็ดที่องค์ท้าวเวสสุวรรณประทานให้กับปุยฝ้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ที่หลายคนกำลังมองหาเลขเด็ดเพื่อเสี่ยงโชคอย่างไรก็ตามบางคนมองว่าการจุดธูปขอเลขเด็ด เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลและควรใช้สติในการเสี่ยงโชค สรุป การที่ปุยฝ้ายเผยเลขเด็ดที่ได้จากการจุดธูปขอจากองค์ท้าวเวสสุวรรณสะท้อน ให้เห็นถึงความศรัทธาของเธอในองค์ท้าวเวสสุวรรณและแสดงให้เห็นว่าความเชื่อเรื่องเลขเด็ดเป็นสิ่งที่คนไทย ให้ความสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงใกล้วันหวยออก